สบายดีเด้
มันปีกใหม่ปะจักละ
อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
ใหม่ได้ฮักค่ะ
น้องอาซากำลังจะเปิด
กำลังจะเห็นความสูงเด้
โทรทัศน์ บ้านน้องของโทรทัศน์ได้ หรือว่าทีวีน้องอาซาได้หยังให้ปลาลุงบังดูลูกก็มาแต่ตลาด
มีเค้กดำ
แล้วก็ลงไปโฮสวนแล้วก็ขึ้นมากินบัดนี้ โอ
เปิด้ให้เลยใครมา
น่ากินอะลี
พี่ก็มาผิดเลยจ้ะ นี่ พัดก็ละนะ
โธ่ เอาออกซะลูกจากถุงยางนะ
วัน
เออย่อออกซะ จังซั่นแหละ สบายดีปะลุงแน่
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
จ้า
อุ้ยเฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวเบิ่งน้ำ
ว่าข้าบุมักกินเฮ็ดนะ
กิน หันหน้ามาหาปลาลุงแน่ อึบ โอ้ยอากาศเย็นหนาวป่ะโอ้สมันได้สวยงามแท้ไม่เถาหายบ่น โอ้ งามงามงาม
เบิ่งเด้อปีไปลืมไปกินเด้อ นี่ไปเลย
จะมากลมกินผักแท้เงยนะกินไหนเออ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
เดือนสองเป็น2 7
แล้ว
วีโก้มันยังก็เลยนะฮะ นี่เดินกาวบ่
กินลูกกิน ใช่มาแล้ว
โอ้ยถวายทาน
จะคือปิ่นไปหาเลย จะคือเอ็ดนั่นน่ะจะกบคักแท้
นั่งกินธรรมดานี่ก็ได้
เนี่ยไปไหนเบิ่งน้อง
เบิ่งนางนำ
ลักเบิดแต่หาว่าลักปูน
ฮะ
ลักปูนเบิดเหรอ
เบิดก็บอกเขาบ่ทันได้ก็บอกสิ
ยังอันนี้
คือว่าเช้ายังชิปเช้านี่เขามาบ่แล้ว
ถูกละ
เพราะว่าเลิกยังชิปรักมันเช้านี่ ถ้าตะปุดบี้แล้วบ่ฮู้
เหมือนในเงินผมยังเลย
ใครอันนี้
พอเลิกบอก ยังเขาว่าเลิกบอกเช้านี่ ยังชิปรักเขาว่า
เบิดแล้วบ่
เมื่อเราก็บอกเขาบ่ทันได้เลย เขาเอาแล้วบอกเขาบอกสันคือบ่โทรถามเขา
เขาบททัดเอานะ
น่ะถามแล้วว่าใกล้ๆกันหนึ่ง เขาสิพังอยู่บ่ คือว่าทันไต่เลยเตะเขาเนาะเบิ่งไปก่อน
ไม่ไปห้องผมไปทางนั้น
ไป ไปรถ
เบิ่งเด้อปีกเด้อ
เฮ็ดมาผิดแล้ว
ได้ดอกไม้
นี่
โอเค
โอ้สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งเช้าเงินให้ซื้อเทียนซะ 50,000น่ะสิพออยู่ดอกเนาะ
เอาซะเอาหกสามผูกกันหก หกอัน แตกแห้งอย่างนี้เลย
เราจะไปร่วมเราใส่ประตูงามเลย
ไปก่อน
พักกันใช้
เออแล้วก็ขึ้นเพื่อนแล้วอยุมีใหญ่ชน
เตรียมไปร่วมแล้ว ร่วมเพื่อนแล้ว
แซ่บอยู่บ่
ใช่
เออแหวนเราก็ได้
ไม่ค่ะ
เอียงบ่ บอกแอปเปิลดาว
ฮะมะม่วงแอปเปิ้ลแล้วบ่ทันเป็นดอก
ไอ้เปิ้นไผ
ใช้พิษค้าง
โอ้
เอามาจ้ะ
ซื้ออีกถุงหนึ่งซื้ออีกคู่หนึ่ง
มันจะสักเบียนกันเฮาเราบ่ได้มีถุงตึกตกถุงเท้าถุง
หัวตีนกูแตกกูอยากอายตัวเนาะ แตกมันหอดหัวกูตีน
เอาใส่เป็นตีนแตะ
ฮะ
มันหัวกูตีนก็แตก
ใส่เป็นตีนแตะ
เลือดย่อยอยู่
หนาวเฮามะนาวอีหลีอีหลอนี่เนาะ
มันชักไข้แน่แล้ว
ปลาแตก
หืม
ปากแตกมันก็ท่าที่สติ๊กขนาด
โอ้ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึก
เอออันนี้เขา อ้อนทิ้งแต่ละให้แม่คู่มาตลาดอย่างนี้เดี๋ยวนี้บอกว่า
หัวฉันตี มันโคตร
ชิ้นหนาสิบ่ได้นั่นเนาะเพิ่นสิ
เอาเกือบมาให้กูแน่แกงเกือบมาให้กูแน่นะ เกือบชอบกูชอบขาวนะ
ไหน
เนี่ยก็สิไปแล้ว
กูอยากตีนกูถือเหงื่อ
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
ไหน
นี่ในนั้นกระถางนั่น
ไป
อืม
เออมา
<laughs>
มันเปียกมาเอา
ปลาหมึกนี่คือมันไหนเหรอ
กูนี่เปียก
เราใช้วอร์มบ่
โอ้ยอายคนบอกพ่อกูแท้มันหัวบ้านี่
เจอเขาบ้า
มาพ่อจุดเขาบ้านเลย
ของห้ามก็สิไปดูดน้ำใส่กอไผ่นะ ใส่กอไผ่ใส่มันและกระเทินแล้วไป
นั่นเด้อ ปกเด้อไข่ไก่นะ หากระสอบปกไว้ ไปลืมปิ้งกินเด้อ ฮัดเองเด้อเด้อ
ไปรถไป ขี่ไปรวม
เทียนเอาเทียนนั่นกันหาจะอัน
สอง สองสามก็ซื้อมาโลดซื้อ อืม แน่แน่แน่ กิน ดูดน้ำใส่กอไผ่เด้อเมื่อวานว่าสิดูดกัน ค่ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละลืม มื้อนี้มีโอกาสเลยดูดใส่เลย แล้วว่าสิดูดตอนแลงตอนหยังก็ดูดไปโลดให้มันเหลือ ดูดใส่แล้วกอไผ่เฮาก็เพราะว่านี่ก็หาแกงจนว่าเหลือบ่หลาย แล้วก็พอได้แกงอยู่ดอกหน่อไม้นะแต่ว่าเฮาตัดเฮาซีนมาแล้วมันออกอยู่ บ่แกงหน่อยก็แกงหลายนี่แหละสองอย่าง แตกหน่อให้อีกแล้วแม่เนาะดูดบาดนี้ ใช่แล้วเนาะ เอาปุ๋ยมาโหยๆก่อนจักหน่อย ใส่ไปนำหว่านไปโลดแถว บริเวณข้างๆนี่ ทน ทน เอาหว่านไปโลดแถวบริเวณข้างๆนี่ก็
มาหยัง
เอามาใส่อีกแล้ว หว่านให้มันแช่น้ำ เปื่อยซะเลย มันกินบริเวณไกลกอไผ่นะโอ้ได้ผลอยู่ปะลุงเอ้ย ดูดน้ำอันนี้ใส่ให้เพิ่นตื่น หว่านไปโลด
มันบ่ได้กินในเหงามันกินไกลๆ มันอยู่แถว
เดี๋ยวเหงาก็หว่านใช่ไหม หว่านไปเบิดถุงนั่นแหละ
เดี๋ยวเนาะ
นี่แหละคอยใส่กอนี่ลายจะว่าออกนอนะ
รถดอกไม้พี่น้องเอ้ยรถสูตรใหม่
เบิดหน่อย
รถสูตรน้ำมันบ่ได้กินสูตรนี้บ่ได้กิน
ไป ข้างนั้นอีกอันนี้
เลยจัดสูตรนี้เลยซะ
แล้วก็ไปปล่อยใส่มันเท่านั้น มันเท่ากันดูดใส่อีกบาทนี่ก็น่าสิติดเลยล่ะ หว่านไปเลย เว้นรอบๆก็หน่อยนั่นเด้ ทางนี้นะทางนี้ว่าท่านมี มันก็แตกอยู่ ท่านพอเลย ได้ลงมือเฮ็ดแล้วก็ได้กินคือเมื่อวานนี่แหละก็ประหยัดอีกพี่น้องว่า พอมันออกก็ประหยัดเนาะว่าแม่น เราก็บ่ต้องไปหาไก่หั้นเด้ไปหาไก่กัน
หากินยากได้หน่อไม้สด
แม่น เออมีให้บ่ โอ้จะ อุ้ยมีให้หลายอีหลีบาดนี่ ขนาดมือไปถือไปจับอันนี้มีให้
ไม่ให้เขาเห็นมันกองอยู่
ใช่
มันละลายตำหนัก
จะคือบ่บอกเขาเนี่ย
เจ้าข้าก็มาสะมันใส่
ไก่กับมาซะ คุกเข่ากับมาซะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ได้ผลดีอยู่บ่รู้เว้ย รอบหน้านี่ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละเทื่อ ถ้ามันหลายๆก็ได้ขายพี่น้องวะ มันแบบบ่พอได้หลายพอได้กิน
ว่าได้กินก็ดีแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเฮามันถ้าบ้านเฮานี่เขาก็ซื้อกันกินได้ ผู้ใดบ่มี ไปขายดี คือปีกาย เฮาก็ยังไปซื้อเขา เพื่อ ปลูกใจ ปลูกเขาทางนี้เด้ทางบอนเฮาเก็บเห็ดนี่ <laughs> ไก่ก็พอไก่
ไก่ก็มาอยู่เลย
ไก่ก็มาพัก
สองตัวสามตัว
ไข่ก้องอยู่ไข่ มีพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าอันทอดไข่ให้ลูกกินหน่อยเด้อมีประโยชน์ ทอดให้เพิ่นกินอยู่จ้ะเดี๋ยวสิต้มให้แล้วก็ทอดให้ ตอนเที่ยงหรือตอนแลงผู้ใดเพิ่นมักตอนเช้าหมอกินนม กินกระดำค่ำตอนเช้า
ตอนเช้าบ่ค่อยกินหรอก กินตอนแลง
ไว้ลงไปใส่มันให้ข่อยหน่อยเด้อ
ท่อก็เบิดเลยซื้อท่อมาต่อใหม่
จักอัน
4-5 อันแล้ว
ต่อลูกน้องนี่ มื้อนั้นเราไปซื้อหน่อยโพดบ่
เอาบ่ได้ท่อ40
จากเลยบ่ลุงเอ้ย
ต่อสติ๊กเกอร์มาใส่สะบ้อมันยากแล้วก็ไผ่
อิหยังเกาะ
สติ๊กเกอร์ ต่อดึงถอดทหารมาใส่สติ๊กเกอร์หมุนอยู่นี่
<laughs> หดอยู่หดมือบ่
โอ๊ตอยู่หันแหละ
ผู้ได้ขนาดนี้มันยังน้ำมันยังไหลบ่ฮอดผู้เลย หากมันหากไผ่มันไปทั่วเด้อค่ะทั่วเบิดไปจังบริเวณ
ตัวเบิด
เนี่ยไป ไป
เป็นน้องอีกป่ะ
เออ <laughs> ถมไว้เป็นน้องเป็นน้องไว้ เอาหดกะทีละเทื่อสองเทื่ออันนี้นะเฮิงเติบแล้วบ่ได้หดนี่ นะก็สิมาหดเพิ่น
โอ้เพิ่งน่ะ
แม่น หดบาดนี่
คือไปปั้นนี่ก็ย่างคือมานอนเผาก็ไผ่กูอยู่กูนี่ก็ได้ โอ้ย
<laughs> สังเกตว่าลุงไก่ไก่
ก็คือสิมานอนเผาสั่ง
สองแม่
พอไผ่กำลังออกแหนงเขาว่าเขาก็มาเห็ดไข่ใส่โอ้ย นี่จะหดหัวซื้อดอก
สร้างเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งสิม้าง แบบ
ฮะ
มื้ออื่นจั่งสิม้างแบบพุ่นว่ะ เพิ่นคือเว้าได้ว่าแนวใดเนาะ ไปหาเพิ่นอยู่ ทางก็ กดไป ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปเฮ็ดกินเตรียมถาพ่อมห้ำก่อน เรากินแล้วเราก็ไป